ที่นี่เนี่ย หอบลูกหอบเต้ามาหอบลูกหอบหลานพี่น้องมากันสาวสุปนีเนี่ยมาทำอะไรกัน ผู้
เขา
ดาว
นี่เนี่ยมีเขาด้วย
กราบสบายดีพี่น้องมาพบกันอย่างของสาวจิ๋วบ้านนาพี่น้องคะว้ายมียังไง
งูปลอม
วันนี้สาวจิ๋วมาทำอะไรที่บ้านน้องเพชรไผ่น่ะ
บักไอ้ดอก
บ้านสาวสุปนีพี่น้องมาเป็นแม่ครัวกับสาวบีเอาลูกหลานมานำ เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมีเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเพราะว่าสาวสุปนีเพิ่นนั้น ขนข้าวมัดขาวน้องดาวนะคะพี่น้องคะและสาวจิวกับสาวบีนะมาเป็นกุ๊กให้วันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำเลือดแปลงเป็ดนะคะ พี่น้องค่ะเสียงกระทึกกระทึกแน่อย่าปากดังเลยลูก
อยากแห้งๆนี่
ไม่อย่าบอกดังแม่บอกถ่ายคลิปเสียงกระทึกกระทึกแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเด็กๆเล่นกันเด้อค่ะพี่น้องขออภัยหลายๆเด้อเดี๋ยวจะมาสาวจิวสิไปถ่ายให้อานาเบิ่งสาวบีกำลังลกขนเป็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวจิวน่ะเอาเด็กเพราะบ่มีใครเอาไห้พี่น้องเอ้ยก็เลยเอาเด็กน้อยมานำขี่ซาเล้งมา สาวจิวก็ฮัด ขับซาเล้งใหม่ก็ขับมาฮอดพี่น้องคอยมา
คอยได้ไปความสนุก
น้องใหม่บ่กล้าขี่น้ำยาตกคลองสบีครัวเป็ดครั้งแรกในชีวิต
อยู่ซื่อๆครั้งแรกในชีวิต
พวกเพิ่นก็คือสิฝากความหวังไว้และว้ายกินเลือดแปลงเพิ่นว่า พวกเพิ่นมัดเขานะพี่น้อง
ว่าเลยเด้คันมันกล้ามกีตาร์เลือดแล้วว่าน้ำร้อน
อิ๊ว พี่น้อง พวกเพิ่นบอกว่า
ไผสิเป็นเนาะบ่ได้แม่นว่าสิเสียใจ
พวกเพิ่นก็ว่าโอ้ยคืนมื้อนี้กูสิได้กินเลือดแปลงชุมเพิ่นว่าซั่นดอก
บ่ได้เคยเฮ็ดได้มีแต่ผู้ชายเฮ็ดให้กิน
สบีเอาเลือดนะก้ามก่อน บีหลายเทื่อแล้วเคยเฮ็ดนะมีแต่ก้ามก่อน
บ่เคยยังบ่เคยยังบ่ผ่าน
ยังบ่ผ่านอยู่ปานนั้นสิเปิดร้านแปลงเป็ดพี่น้องป้องไป
แต่ครัวเป็ดแต่ลกควายแต่มันบ่มีคนบัวเด้นี่น่ะ
กำลังต้มน้ำอันนี้เซาจิ้วนี่สิไปเอาอันหัวสิขอหัวสิไข่มันบ่มีหยังขึ้นนะเฮือนซาวสุปนีนะพี่น้อง หัวสิไข่ก็บ่ได้มันลกมันนิบให้เพิ่นเนาะข้างเฮือนน่ะดินเด้บ่อึดบ่อยาก เนาะบิ
อืม
หลังเฮือนนี่ยามฝนน่ะลกมันนิบแน่กว่าพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้อยู่ที่นี่
บ่อยู่ก็นิบไว้หัวสิไข่ค่านั่น น่ะสบีกำลังคั่วพี่น้องบ้านนี้ หลังบ้านเพิ่นก็ เฮ็ดมือเฮ็ดใส่กระจกนั่นนี่นะโอ้ย
พอสิเฮ็ดอันคือว่าแล้วมันบ่ต่อไปน่ะสิพูดเฮือนครัวน่ะ
เออแม่นเพิ่นเว้านะ
ฮะ
เออแม่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นพัวอยู่พุ่น
ต่อไปนะเฮือนครัวอยู่พุ่นสิได้เฮ็ดอีกของนอนหนึ่ง
อืม
ว่าเทพไทยกับฟ้าใสอยู่หั่นเด้
เบิ่ง ฮอดคันใดแหละสบีเฮ็ดครัว
มาเบิ่งแม่ครัวกันบาดนี้พี่น้อง
เพิ่น
แล้วหอดขันยังแหละ
แล้วบ่ปานนี้
ตำ ยัง
มัดแล้วนะ
มัดยัง
ว่าแต่มัดนะยัง
ได้ยังมัดอยู่มัดให้มันแล้วจะขึ้นมา
เอ อ
กินเหล้ากินเบียร์แล้วก็ไปลงอีก
เออ เพิ่นว่าพี่น้องป้าลุง
ว่าสั่นได้
น้ำตาลมีบ่
ฮะ
สิได้เบี้ยเพิ่นน่ะ
ตาลบัดนี้ให้มีหน่อยหนึ่ง เบียร์ยังอยู่ห้านเฮ้ย
เบียร์ยังอยู่ห้านปลาลุงเอ้ยเบียร์ยังบ่มา
เบียร์ยังอยู่ห้าน
ไอเตี้ยกะ
บ่เบิดงู2,000บ่ต้องเมื่อเด้อ <laughs> นี่จักไผแล้ว
ใส่ 2,000 น่ะ
แห้งพันแหละ
บอก
มันจะเบิดพอแห้ง1,100
<laughs> เบอฟังเอาเด้อ
เกี่ยว
แต่มือเกี่ยว
ฟังเอาเด้อ
ฝากมาให้ใหม่นะจ๊ะคุณพ่อ
คุณพ่อบอกว่าไม่หมดงบ
ใช้หมดแล้ว
เบิดแต่มือเกี่ยว 1,000นะ
2,000 ไม่ต้องกลับนะจิ๋ววันว่า ฟังเอาเด้อสุปนีมาเบิดเลย
1,000 นะว่าสิเอาไว้กินหมูกระทะซาบู
เออ ว่าจะไปกินชาบูบ่ฮอดอีกแล้วชาบูน่ะ
บริฮอดดอก
มันต้องกินดอกชาบูนะกินชานม
สิได้ชื่อเบียร์บาดนี้
เน่าอีกแล้วบ่
กินชานมแทนเนาะปลา
ชาบูเน่าเลย
สบู่กาโนแก้ว
ลุง
อีแม่เราชื่อชาบูกาโนแก้วนะพูละก้อนก็
แหละ
บ่กินชานมแทนก็ได้ทงละ15,000นั่นพอ
พอ มันสิแล้วบ่
ห่วย
หมอชาบูยังไม่ได้เปิดป่ะ
หมอซาบูยังบ่ได้ใส่ต้องได้ใส่หมอ
ป้าดเอามาเพียงกระโดดให้มารีนไม้รีฟ้านะ
เอาเป็ดนี่เด้ไปย่างออกมา
ซุปเปอร์นี้คนงามคนสวยขนาดคือมาแต่ให้หน้ายังอ่องต่องอยู่พี่น้องเอ
แบ่งกัน
คน้งามเลยเนาะ
ย
เชิญปิดกล่องก่อน
<laughs> ฮิ
สบาย
ว
ย่องกินเบียร์
ดีพี่น้อง
เวลาค่านะเมื่อกี้เนี่ย
สงสัยอยากกินเบียร์
คนเวลาทาแป้งทาสติ
เวลาค่าแป้งพลาสติก
สิบ่ให้งามสิไปใส่บ่
ตั้งกล้องกันเด้อพี่น้องถ่ายคลิป
นี่ สีมือสาบีเด้อมันขี่มือล้วนๆเด้อมันกลัวเป็ด
บ่มาถ่ายเอาตอนเขาลบคนเป็ดเนาะ
พลกบ่แล้วของข้าเด็กเหรอเนาะ
บ่เฮ้ยตอนนั้นบ่ได้มันติดเหลือง
บ่ค่าเด็กน้อย
ล้อลบคนเป็ดติดซะบอกลบคน
บัดมาคนเบิ่งเพราะว่ามาคนเบิ่งเลือดปาดมันคือเป็นแผ่นคักเลยพี่ว่าเลือดนะ
คั่วกับติดได้ คั่วกับติด
หัวก็ติด
พี่น้องเอ้ย
อ่ะเขาเห็ดเขาก็บ่ติดค่ะ
เขาเฮ้ย
เขาว่าเขาติดบอก
มือนะฮันเด้มือว่าเซียน
ฮะ
ไปเลยเทเบิ่งไทก้าในฮัม
มือว่าเซียน
บักไทก้าเด้
อันเฮ็ดอันเพื่อนในบ้านฮันเด้
อยู่ไส
เป็ดน่ะเองจนคลิปแล้วเอ็มมาแบบนี้เลยนี่เองเฮ็ดนี่
น้องดาว นี่เจ้าของนาปินมาแน่นานั่น
เลย ติดบ่แบบนี้
น้องดาว
ฮะ
เออแม่กำลังสิแล้วลูกไป
เจ้าของนาพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อันนี้ขอบคุณ
แล้วมื้อนี้แหละพี่น้องแต่ว่าอาจจะ
แล้ว
เอามา
บ่ทันได้ปั้นเนาะมื้อนี้นะ
กินต้มบ่
เรือตำอะไร
จังได๋ก็อัน
ตำบักหุ่งโอเคไปนอก
<coughs> โทรเซ็ก ล่วงหน้าโลดอันพวกรถปั้นน่ะเปื้อย
เดี๋ยวแม่กำลังเสียดไป
เออแล้วแล้วก็ปั่นเลยเนาะ
เออ เพราะว่าเราต้องโทรล่วงหน้าเพราะว่าเพื่อคิวให้ได้ปื้อ
เราอยู่ไสเลย จักเราอยู่บ้านเฮาหรือ
หิวนะ
บอกเพิ่นใน
บ่หรือเราไปบ้าน
ไผ
เมื่อวานนี่ว่า
อื่นหรือบ่
ไปเลย
โทร
ซึ่งเวนาน่ะ
เออ
ไว้เด้อว่ะ
โทรไว้
ปนา
เวนาไอ้กะอัน
ให้มันแล้วเลย
เออซุ่มลงกะ
เวนาอาไซนี่นาอาไซนี่
หน้าใด
เออนางงาน
กินยังก็ยังบ่แล้วตำบักหุ่งดอกพี่น้องเอ้ย
จัก เขาอยู่สิใดบ้านสิใด
จักแม่นเราไปบ้านอื่นแล้วบ่จัก
ส่วนหลายก็จะมีแต่ไปบ้านอื่น
เขาเจ้าสิปั่นตอนได้สรุปนี่นะกองนี่บ้านสบายนี่
ห่วยจักแล้ว คันบ่มีก็เอานี่นี่แหละมันไว
เด้เขาเจ้านี่นะต่อตัวบ้าน
ไม่ได้ใครเลยคันเจ้าบุกไปทางใหม่
ขางเฮือนอันนี้โอ้ยน้อยเดียวหนึ่งก็เนาะ
เหลือยังลูกอยู่
มันลุกห่านแล้วนะมีแต่เจ้ากลับเอา
บ่แล้วมัน
บ่เตี้ยบ้านนา
โอเคนั่นแหละเจ้าก็กลับไปเรื่อย
หากันมาฮอดพี่น้องเอ้ย
สวัสดี หาก็ขึ้นแต่หน้านะ
ๆกลับไปอีก
เออท่านละแล้วบ่เจ้านะ
แล้วถ้าเป็นคนก็มอบให้หน้าที่ผู้หญิงแล้วบัดนี้
และ เออ
คน
ยังแต่โคนมัดนั่นแล้วแล้วแม่นบ่โอ
บุกขึ้น้แล้ว
โดย
ให้มันแล้ว
เทก้า ปินมาดู ไปแล้วมีแต่เขาในหัน นี่ว่าได้สิมีแต่เขาอยู่ในหันน่ะ ไปเบิ่งน้องเลยนาง ไม่เน่ๆๆไม่ไว้มันสิตกเลยมันสิตกเลย ไม่ ฮันเด ฮันเดเพิ่นสิตกลงหันและอันแล้ว ออกอ้าวตายเขาเราตก บ่แม่นมันสิเล่นน้ำโม เล่นน้ำโมคายอยู่ น้องน้ำเบียร์รับแหละพี่น้องเอ้ย มีแห้งไปอีกหนึ่ง เบิดลิดจากนอนแห้งอะไรมื้อนี้นอนนอกบ้าน
แห้งโต๊ะแต่อยากนอนแห้ง
<laughs> กลัวมันตกสะเลกมันคือหายกระดอกกระเดียแท้
บ้าอย่างคือเป็นอันนี้ทำไมเขาคิดว่าเขียวมันจำหมดแล้ว
<laughs>
เจซาเล้งคือเด้
อยู่ในสะเลงนะหันแหละ มันหนักจะเห็นลองขับบ้างแหละ
ว้าว
สะเลงนะ
เอาก็เลี้ยวจะได้เก้าเลี้ยวขา
ขับอยู่แต่มันหนัก
แจ็คเก็ตได้ดอกซื้อไปพันไป
ช่องปอง
นึกว่าซ้อมแก๊สแต่ว่าซ้อมปอง
<laughs> ลุงบางเราไปเอาน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เอาโออิชิ
น้ำยังก่อน
นั่งแน่ลูก มันสิฆ่าคอ
โพดโพ
สบายดีป้าลุงแล้ว
โอเคกะ อิ่มเบิดละสูเด็กน้อยนะ
อิ่มแล้วลูก อิ่มแล้วก็เอามาไปสิหยวกใส่กันเอาเร็ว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  เอาเร็ว
โอมเรียบร้อย
เอาเร็ว
เอาเรียลงน้ำหาหลัง
สอนน้ำลูกน้ำเต่า
<laughs> ไปแล้ว
ไปไปแล้วนะ
ผูกสบีสีมือสบีเบิ้งบุญหน้าตานะพี่ ป้าดพี่น้องตาเลือดโอ้ผ่านผ่าน
ใช่เลย
ไปบัดนี้ ไป ย่อไปบ่วงเด้
แอนคนเคยโต
บ่วงเด้พี่
บ่วงมันเบิดแล้วนะคะมันเบิดก็ไปเอามา
ไปได้สิย่อพักไปอีกจานหนึ่ง
นาง นางนะคะแต่มา
ไปค่ะ
ดาว
ไปพี่น้องเฮาไปกินพี่น้อง
นั่งนั่งทุกมา
เด็กหน่อยบ่อยู่ว่าสิได้เด้เขาก็ว่า กินจะคน
คนซื้อเด้อ
มันมุ้ยไม่หักเลย เอากินได้ กินอีก
สิแล้ววันละพี่น้องไอ้บัดนี้เมียนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย น้องดาวก็ลุกไม่ได้นะคะ
อินเทอร์เน็ตบ่ค่อยได้
แต่ละคนก็ลุกไม่ได้เพราะว่าอิ่มนะคะ พี่น้องค่ะ
เจ้ากินตอนคนนี่แหละเว้ยมื้อนี้
โอเค พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ฮะจิวกะขอจบไว้สนิทสก่อนเด้อพี่น้อง
ใช่แหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิวให้คลิปต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายนะคะ
เห็นเตือนอยู่นะกดกิริงดำอยู่นั่นแหละ
ปานี้คือปานี้
กดกระดิ่ง
ปากคือเศร้าแดงเลย
กินมาแล้ว
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง